ครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาพบกับนักวิ่งสายสับนะฮะ สายสับที่ว่าเนี่ย เราจะไปหาสับหน่อไม้กันครับ โอ้โห ที่สวนเรา โอ้ ถ้าจะพูดแบบเป็นทางการนิดนึง ใช้คำว่า อุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้นะฮะ ถ้าจะพูดอีกแง่หนึ่งคือ มันรกมากเลยฮะ โอ้โห ครับ ดูนะฮะ โอ้โห นะครับ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยหญ้านะฮะ ตัดไปนะครับ เราจะไปเช็คดูว่าที่กอไผ่บ้านสวนเราเนี่ย มีหน่อไม้ไหมฮะ มีไหมฮะ หน่อไม้ เดินไปแล้วฮะ เดินไปแล้วนะฮะ ระหว่างเดินก็ตัดก้านกล้วยไปเรื่อยนะฮะ โอเค เราเดินมาส่วนที่เป็นใกล้กอไผ่ฮะ ไหนฮะ มีสะพานเล็กๆ ตรงนี้นะฮะ สะพานเหล็กสร้างไว้นะครับ เอาประตูเหล็กเก่าๆ มาพาด เอาละครับ ดูซิว่าเราจะเดินไปได้ความปลอดภัยไหม เยี่ยมครับ เราข้ามฝั่งมาแล้ว ว้าว รู้สึกว่า กอไผ่เราจะรกนะฮะ รกนะครับ มีไหมฮะ หน่อไม้ มีไหม โอ้โห กอนี้ไม่ปรากฏเลยครับ สงสัยจะเก็บไปหมดแล้วนะครับ เราไปกอต่อไปฮะ ระหว่างทางตัดต้นไม้ไป มุ่งหน้ามาที่กอนี้นะฮะ เราจะมีประสบความสำเร็จในการสับหน่อไม้ไหม โอ้โห ครับ ดูครับผู้ชม เรามีหน่อไม้สวยๆ นะครับ จำนวนสามหน่อนะฮะ จำนวนสามหน่อ เราก็จะเก็บไปฝากคุณย่าสักหน่อนี้นะฮะ น่าจะกำลังดี มีมดนิดนึงนะฮะ ประสบความสำเร็จฮะ ได้หนึ่งหน่อนะครับ สวยๆ กำลังกินพอดีนะครับ ให้คุณย่าสำราญนะครับ ไปทำหน่อไม้สดหน่อไม้หมกนะครับ เอาสักหน่อหนึ่งนะครับ เห็นหน่อนี้มันสูงขึ้นมาแล้ว แล้วก็เป็นหน่อที่เขาเรียกอะไร เพิ่งเกิดนะครับ แล้วก็มันก็จะยาวไปข้างหน้า แล้วก็เดี๋ยวไว้อีกหน่อหนึ่งนะครับ สำหรับให้เติบโต หน่อนี้แหละครับ อาจจะดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะฮะ เนื่องจากมือหนึ่งก็เรียกอะไร มือหนึ่งถ่ายทำ อีกมือหนึ่งสับ เห็นไหมครับ อาการกล้องสั่นนิดนึง โอเค เราได้สองหน่อขนาดย่อมๆ นะฮะ สำหรับให้คุณย่าสำราญนะครับทำอาหารกินมื้อหนึ่งนะครับ เพียงแค่ฝากว่า ถ้าเป็นนักวิ่งวิ่งมาแถวนี้ ก็ฝากสับหน่อไม้ให้ด้วยนะครับ ขออภัยนะ ยังมีเกิดขึ้นอยู่ประมาณหลายหน่ออยู่ เดี๋ยวค่อยมาเก็บผลผลิตเพิ่มเติมนะฮะ ขอบคุณมากครับ